เราจะพูดคุยกับรองจเรตำรวจ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับคุณเฟิร์นครับ
ครับตกลงท่านอยู่ที่สงขลาใช่ไหมหาดใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่สงขลาครับ
ตัวเลขอัปเดตล่าสุดที่ร่างเอาเข้ามาให้พิสูจน์หลักฐาน ชันสูตรนิติเวชชันสูตรเนี่ยกี่รายแล้วฮะ
ตอนนี้ได้รับรายงานยอดตัวเลขล่าสุดนะครับเมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย110ศพนะครับ110ร่างครับ
110 ศพ ซึ่ง
ครับ
ยังไม่มีคืบหน้ามากกว่านั้นถูกไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับก็เพิ่มจากเมื่อคืน104ตอนนี้เป็น110ครับเพิ่มมา6ครับ
แต่คาดการณ์ว่ายังไงฮะกู้ภัยประสานมาเรามีศูนย์ประสานงานที่จะรับที่โน่นไหมฮะ
ก็มีอยู่ครับก็คิดว่าเดี๋ยววันนี้เนื่องจากสถานการณ์น้ำก็ลดลงนะครับเป็นลำดับ
ครับ
ก็อาจจะมีนะครับพื้นที่ที่ยังไม่สามารถเข้าไปได้เนี่ย เมื่อเข้าไปถึงก็อาจจะมีนะครับที่อาจจะมีผู้ที่ เสียชีวิตเพิ่มเติมบ้างนะครับอันนี้ก็ รอรับอยู่นะครับมีการเตรียมความพร้อมที่จะรอรับเพิ่มเติมอยู่ครับ
การเตรียมความพร้อมที่ตอนนี้เรามีตู้คอนเทนเนอร์กี่ตู้ฮะตู้ห้องเย็นอ่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์นะครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยท่านผบ.ตร.ได้สั่งการมาเพิ่มมาแล้ว2ตู้นะครับแล้วก็ห้องเก็บศพของนิติเวชมอ.เนี่ยรับได้100นะครับก็ จะเริ่มกระบวนการในการ DVI นะครับในการพิสูจน์เอกลักษณ์แล้วก็ ให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีเนี่ยก็จะเริ่มกระบวนการตั้งแต่วันนี้ฮะเริ่มดำเนินการแล้วนะครับก็คงจะมีการทยอยส่งศพบางส่วนกลับที่คืนได้ก็จะคืนไปนะครับสิ่งตรงที่เข้ามาใหม่เพิ่มเนี่ยก็ถ้าตู้เก็บศพของสถาบันนิติเวช มีพื้นที่ว่างก็ไปเก็บที่นั่นถ้าไม่พอก็มาเก็บที่ตู้คอนเทนเนอร์2ตู้ครับพี่ยุทธ
ตรงเรามี2ตู้เหรอผมคิดว่า6ตู้ขาวเข้ามาทีแรก
อ๋อเดี๋ยวผมขอเช็คทีนะแต่เมื่อคืนเนี่ยตอนที่ผมอยู่เนี่ยเข้ามา2ตู้แต่ไม่ทราบว่าเช้าเนี่ยทางภาค 9ได้สั่งมาเพิ่มเติมหรือมีใครส่งมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ห้องดับจิตของโรงพยาบาลมอ.ก็ได้100ใช่ไหมครับ
ได้100ครับหรือมาบวกนิดหน่อย ครับ
แต่ละตู้เนี่ยได้สักกี่ร่างครับ
ตู้หนึ่งเนี่ยน่าจะสักประมาณไม่เกิน20นะครับ ครับ
แต่เราก็คาดว่า อาจจะไม่ช้าเพราะในแง่ของ อาจจะไม่นานเหมือนภัยพิบัติอื่นที่กว่าจะได้ร่างออกมาอันนี้ถ้าญาติติดต่อมาก็จะเร็วหน่อยก็สามารถจะถ่ายออกไปได้เร็ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
กระบวนการความพร้อมเป็นยังไงฮะท่านฮะ
ความพร้อมก็มีความพร้อมนะครับทางทีม นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมาสมทบกับทางนิติเวชของมอ.นะครับแล้วก็ทีมพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยก็ส่งทีมจากส่วนกลางลงมาสนับสนุนการปฏิบัติตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
อืม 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 ครับ อืมอืม
ค่ะ ท่านคะส่วนที่ไม่ทราบชื่อค่ะยังไม่ได้พิสูจน์อัตลักษณ์เห็นว่ามี55ร่างตอนนี้ใช่ไหมคะมีจำนวนเพิ่มขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ ก็ตั้งแต่เช้าเนี่ยจะเริ่มมีการเก็บอัตลักษณ์ของญาติเพื่อพิสูจน์เปรียบเทียบกับศพนะครับในส่วนของศพที่อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับ
ค่ะกลุ่มนี้จะมีการประสานทางญาติยังไงอะคะต้องใช้เวลานานไหมคะ
ก็คิดว่าไม่นานครับตอนนี้ญาติในพื้นที่เนี่ยก็ได้รับการประสานจาก เครือข่ายในพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็ที่ทราบจากพี่น้องสื่อมวลชนนะก็เริ่มมีญาติทยอยมานะครับ ที่มอ.ครับ
ค่ะต้องมีการแบ่งแยกประเภทหรือว่าสาเหตุการเสียชีวิตยังไงที่จะมีความชัดเจนว่าเคสนี้เป็นเสียชีวิตจากน้ำท่วมหรือเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยปกติอะคะ
ครับในส่วนนี้นะครับทางแพทย์นิติเวชของมอ.เนี่ย แจ้งกับทางญาติอยู่แล้วว่าในกรณีที่ญาติจะรู้อยู่แล้วว่า ผู้ป่วยรายนี้ เป็นผู้ป่วยที่มีการไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ถูกส่งมาจะด้วยประการใดก็ตามเนี่ยอันนี้ให้เอาไปแสดงการรักษามาแล้วก็ทาง ทีมพิสูจน์เอกลักษณ์ก็จะพิจารณาในการคืนร่างให้กลับไปบำเพ็ญกุศลเลยนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าไม่มีก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการ คัดแยก
อืม
แล้วก็พิสูจน์เอกลักษณ์แล้วก็คืนให้กับญาติไปอันนี้ก็จะมีขั้นตอน
ครับ
ตามมาตรฐานสากลอยู่ครับ
เอาเฟิร์นคงจะหมายถึงว่า อาจจะต้องแจ้งสาเหตุระบุสาเหตุการเสียชีวิตถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องฮะคือถ้าเจ็บป่วยเสียชีวิตเนี่ยจะต้องมีใบรักษาพยาบาลที่เช่นไปป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนี้แล้วก็เสียชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับสถานการณ์อุทกภัยอันนี้ต้องมีใบรักษาพยาบาลชัดเจนแต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องถือว่า
อืม อืม
ต้องพิสูจน์ก่อนนะครับว่าเสียชีวิตจากสถานการณ์อุทกภัยแล้วก็ให้ญาติมายื่นเอกสารนะครับยืนยันขอรับศพคืนไปครับ
อืม อืม ครับ มันจะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือในกรณีที่เจ็บป่วยนั่นแหละแล้วเสียชีวิตจากอาการป่วยทางร่างกายนั่นแหละบางคนเป็นเบาหวาน เป็นมะเร็งเป็นอะไรยังไงเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากมันติดอยู่ในอุทกภัยแล้วเสียชีวิตเนี่ยอันนี้นับเป็นโรค
ครับ
ที่ไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมหรือนับมันดูยังไง
ในส่วนนี้ต้องอย่างนี้ครับ พี่สรยุทธครับในส่วนของการลงวินิจฉัยทางการเสียชีวิตทางการแพทย์เนี่ยก็ว่าด้วยกระบวนการทางการแพทย์ไปว่าก็จะระบุสาเหตุการเสียชีวิตนะครับว่าเช่นถ้าป่วยแต่ว่าออกมาไม่ได้จนเสียชีวิตอยู่ในบ้านในสุดกู้ภัยไปนำมาเนี่ยก็ต้องส่งมาพิสูจน์อัตลักษณ์ก่อน
ครับ อืม อืม อืม
พิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตก่อน
ครับ
ตอนนี้การลงว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องของการแพทย์แต่การนับว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยมันสืบเนื่องจากอุทกภัยเนี่ยอันนี้ทางส่วนราชการเนี่ยก็ต้องลงให้ละเอียดว่าเขาเสียชีวิตในผู้เสียชีวิตรายนี้เสียชีวิตในบ้านที่ประสบอุทกภัยแล้วก็ไม่สามารถออกมาได้จนเสียชีวิตในระหว่างเกิดภัยพิบัติทางอุทกภัยเนี่ยแหละครับ
อืม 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 อืม
นะครับก็คงต้องระบุให้ชัดเจน
คือต้องระบุให้ละเอียดลงไปอีกถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ก็คือไม่ดูเฉพาะเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตอาจจะมีโรคประจำตัวแหละแต่ว่าไปพบในพื้นที่อุทกภัยก็ระบุไว้ชัดเลยมันก็อาจจะเรื่องน้ำท่วมมีส่วน
ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าออกมาไม่ได้นะครับแล้วก็ยาก็เข้าไปไม่ถึงนะครับ
หรือแม้กระทั่งอาหารเนี่ยมันก็จะดูได้ถูกไหม
ใช่ครับ
ขาดอาหารนะพูดง่ายๆอย่าง5 วันอย่างเงี้ยมันก็จะตรวจพิสูจน์ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ถึงแม้ว่า สุดท้ายที่ทำให้เสียชีวิตส่วนหนึ่งเป็นเพราะโรคประจำตัวก็เถอะ แต่ถ้ามีปัจจัยที่เกี่ยวโยงกับอุทกภัยน้ำท่วมเช่นอดอาหาร
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ขาดยา เกิดอาการช็อกขาดอินซูลินอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ต้องระบุให้ชัด
ถูกต้องครับอย่างนี้ก็ต้องถือว่ามันเป็นสาเหตุจากเสียชีวิตเนื่องจากเกี่ยวพันกับอุทกภัยนะ ครับ
เพราะมันจะโยงใยกับเรื่องการเยียวยาถูกไหมท่านรองเจร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ถ้าเสียชีวิตโยงกับอุทกภัยก็จะได้ค่าโปลงศพจากรัฐบาลเนี่ยร่างละ2 ล้านบาท
ครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีเสียชีวิตที่ไม่เกี่ยวเลยก็จะไม่มีเงินเยียวยาในส่วนนี้
ใช่ครับเช่นไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่หรืออะไรอยู่นะครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคงมีความคืบหน้าเข้ามา ขอบคุณครับท่านรองเจรฮะ
ครับผม ครับครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ก็เลย ไม่เป็นไรไม่ถามช่วงนี้หรอก เพราะว่าเลยไม่ได้ชี้แจง
ค่ะ
เรื่องอะไร ตำรวจไง
อ๋อ ที่ย้ายท่านผู้กำกับ
ไม่ใช่เรื่องย้ายผู้กำกับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ไหมคะหรือว่า
เรื่องบิ๊กโจ๊กอ่ะ
อ๋อ
ที่ยังฟาดฟันกันอยู่เนี่ย ทางกรรมาธิการก็เหมือนเบรกอุทกภัยมาเบรกเอาไว้